สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ทำไมนกร้องเสียงดังนกเนี่ย ก็ไม่มีเหี้ยอะไรดีกว่า อันนี้กูเนี่ย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เร้าใจอีกแล้วนะ เป็นอะไรนะเป็นไอคอแลบกับอะไรนะ จำกัดสับปะรดทั่วไป จำกัดมันหมาป่าอะไรวะเนี่ย กิจกรรมไม่ใช่ดิคอแลบกับการ์ตูนอะไรผมไม่เคยดูนะนี้ การ์ตูนต่อสู้มหาเวทผนึกมารเหรอใช่ไหม เออผมไม่เคยเล่นดูนะขออภัยด้วย อาจจะไม่รู้ เคยเห็นมันผ่านเหมือนมันแชร์กัน YouTube ไปแล้วอย่างนั้นแหละ กระเป๋ากบ ลงเยอะเท่านี้ขออภัย โหชุดอะไรอะโกโจซาโตรุเหรอ โกโจซาโตรุนะ โอ้โห แล้วอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อ๋อมีให้ดูว่าสะสมอะไรบ้าง อ๋อเราได้อันนี้มาครับได้แอร์ดอกแอร์มันเรียกว่าอะไรนะ ไอบอลไหมเออเรียกว่าไอบอลไหม กูเรียกแต่แอร์พอดแอร์พอดอะไรไม่รู้แม่งมั่วไปเรื่อย <laughs> แอร์พอดพี่อะไรนะ อันนี้มันเป็นอันนั้นมันเป็นนั่นไม่ได้ เดี๋ยวที่เดี๋ยวผมข้ามแล้ว พบกับ มีงูมิ ช่างเถอะอ๋อมีคนมาเสริม อ๋อคราวนี้เก็บเหรียญ พบกับมีงูมินะครับ เก็บเหรียญเหมือนเดิม แล้วก็ได้อะไรมา ให้เราเลือกเราเลยไง อ๋อไม่ใช่ เพื่ออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยไม่ดิ ช่างแม่งเถอะ
ไม่ต้องพูดพี่พี่อยู่ปอไหนอะ
โอเค มันได้อะไรมาบ้างนะ อ๋อ แล้วก็หน้าโปรไฟล์ ใช่ไหม หรือเปล่า หน้าโปรไฟล์ไหม อันไหนวะ เมื่อกี้ไม่ดู เอ้ย อะไรวะ อันไหนวะ พาหนะ ไม่ใช่ พาหนะอะไรหรอ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้ได้อะไรมามาอยู่นะ ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ โอเค ขอ ขอไปครับ หาไม่เจอละ ช่างแม่งเด้อ <laughs> สติกเกอร์ยูกิ อ๋อ มันคือสติกเกอร์เหรอ มันเพิ่มยังไงอะ กรอบ อะไรไม่รู้ไปไม่เป็น ก็ประมาณนี้ครับนะ ไอบอลผมก็อะไรไปแล้ว หลักๆมันต้องไปเล่นใน Open World เว้ย เออ บอกผมขอเล่นเป็นทั่วไปนะ โอเค มันโหลดนานนะ ผมขอตัดลงมาเลย ผมอาจจะเล่นไม่บ่อยครับ อาจจะเล่นไม่บ่อยเหมือนกับของนารูโตะนะ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าของนารูโตะค่อนข้างดีเลย อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ ไม่อยากเล่นเท่าไหร่ ไม่รู้จักในการ์ตูนเนี้ย ผมคงไม่เล่น ไม่เล่นบ่อย เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาใหม่ค่อยเล่นนะครับ อะไรอย่างงี้ รอของมาใหม่ก่อน นี่ไม่ให้เราซื้อพวกนี้เว้ย เออ ให้เราเก็บเหรียญวิญญาณหรืออะไรไม่รู้ นะครับ เพื่อหาของ เดี๋ยวเราไปฟาร์ม เอ้ย ไปทางนี้ดีกว่า ไปกลางเมืองเถอะ เราอยู่หาดตะวันนะ ไม่ใช่หาดตะวันเราอยู่ไหนอะ สถานีโทรทัศน์ ประมาณแถวๆนั้น อ๋อมีเวลาให้เปิด เอ้ย มีเวลาให้ดูว่าเปิดตอนไหน ต้องอัพเลเวล เอาเงินมาอัพทำไมก่อน ถ้าเปิดไม่ได้ เฮ้ย อลังการขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะมีที่ที่มันน่าสนใจให้ไปอยู่ แต่ว่ายังไม่เปิด เราต้องไปนะครับ เราต้องไป ไอ้ครั้งนี้มาแปลกนะผมเล่นคนเดียวนะรอบนี้ ไอ้เหี้ยกูก็กล้ากล้ากันเกิน ผมเล่นคนเดียวครับคุณผู้ชม <laughs> เราใจกล้าแล้วเพื่อน ข้าข้า ข้าถูกใจเจ้ามากรอบนี้ พูดกับใครอ่ะ เข้าบ้าน นี่เราเหรียญวิญญาณมาละแล้วก็จะซื้อของนะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อเป็นค้อนก่อนแล้วกันเนาะ มันสามารถอัพเลเวลได้ครับค้อน ย่อฮะ อ๋อมันยิงมันยิงมันยิงได้ใช่ไหม อ๋อมันยิงได้ ยิงได้รูปแบบเดียวนะครับ ไปเราไปหาผู้พิสูจน์เอ้ยผู้พิสูจน์เอ้ยผู้ทดลอง <laughs> หาหนูทดลองกัน มีไหมนะแถวนี้หนูทดลอง อะไรกัดก้นไว้ให้คันนะ คันตรูด คันตรูด นี่เราอื่นเราจะพาเข้าไอ้นี่ก่อนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ จุดถ่ายรูปตอบโต้ โอ้โนโนโน แล้วมันออกยังไงเนี่ย วัดออก โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูนี่ก่อน นี่ วาร์ป มันเป็นการวาร์ปว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เมืองยังใหญ่เราดูก่อน โอ้โห ที่เหลือก็น่าจะไปไม่ได้ครับ มันติด มันติดป้ายแล้ว มันเป็นจุดวาร์ปว่าเราจะให้วาร์ป เราจะวาร์ปไปที่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ กังหันลมไป อะไรอย่างนี้ ยืดเวลาในการเดินทาง เฮ้ย มาถึงเอาเลย ใครยิงหัวปีนี่ โอ้เจอละ เฮ้ย กูว่ามันน่าจะคนนะเนี่ย ไม่น่าใช่บอท เออตายนะตายนะ กูตายนะเนี่ยโหลดก่อนก่อน มันตายได้นะครับ ถึงบอทจะยิงแต่กูก็ตายได้ ไสยเวทมนต์ดำ ต้องระวังหน่อยนะครับ บอกใครบอกตัวเองนี่แหละ ให้ระวังเธอที่อยู่ในใจฉัน ไปไหนละอีกอีกนี่ วิ่งสกายเลย เอ้ย เอ้า หลังกูเข้ามา โอ้ย แม่งเลย มันก็ใจเย็นดี ปล่อยไปก่อน กูจะแตกไม่ใช่อะไรเหี้ย หมัดไสยเวท แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ เราต้องลองพลังครับ ลองพลังก่อนแป๊บนึง มันวิ่งไปไหนแล้ววะ ที่จริงที่มาเล่นก็มาลองพลังนี่แหละ เออ เออเฮ้ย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 อยู่ไหน เออหลบก่อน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  โอ้ย กันมันไว้กันมันไว้ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้โง่ เฮ้ยมันยิงทะลุเข้ามาว่ะเอายิงมาเอายิงมา เออแล้วก็ดู นี่ อันนี้เล่นกับเพื่อนสิบรอบนะครับ ไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าภาพผมมันต่ำนะขออภัย เล่นกับเพื่อนสิบรอบหรือว่าฆ่าคนให้ได้ร้อยตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้มานะ ถามว่าโหดไหมโหดเลยแหละ โอ้ย เอ้ย มันมาแล้ว หมายถึงหมอก อันตรายแล้วเพื่อนหนีก่อน กูรำคาญว่ะ ยังแม่งก็มายิงกูอีก เนี่ยเอาไอ้ค้อนนี่ออกแล้วกันนะกูรำคาญแล้ว เอ้ยไม่ได้ต้องเอาไว้อ่ะ เอาไอ้ ปืนนี้ออกแทนโอเค พ่องมาพ่องมา โอ้โห มันเอาว่ะมันเอาว่ะ ยังไงดียังไงดี อืม เอ้า มันเป็นคนเหรอคะ เกิด เกิดได้ว่ะ แสดงว่าเมื่อกี้นี่เราเจอคนเล่นนะครับไม่ใช่บอท เหี้ย <laughs> เจอของจริงแล้ว ก็นึกว่าบอทไง จริงไม่ใช่ว่ะ จะบอทหรือคนแม่งก็ยิงแรงๆนะ เอาตรงแล้วตอนนี้ บอทมันจะเล่นบอทมันจะเล่นคาถาเวทเหรอวะ ใช่ไหม ในเป็ด เปลี่ยนปืน เอาในเป็ดดีกว่า ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน อยู่ตรงไหน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิ ต่อไปเป็นเจ้านี่ เอ้ยเหี้ย โอเค ให้มันหนีไปก่อน เดี๋ยวให้มีหนูทดลอง นี่ปันในสีใหม่สวยอยู่ ไม่ต้องให้มันหนีหรอก ปันในสีใหม่สวยมาก เดี๋ยวต่อไปค่อยใช้ท่าไม่ตายใหม่ คนไปไหนหมดวะ พี่อยู่นั่นไง เอ้ยไม่ใช่กูหลอนกล่อง ไม่ใช่กูหลอนกล่องไอ้เหี้ยเอ้ย ตายหาพี่น้อง เออเรามาดูไอ้นี่ดีกว่า เป็นยังไง เมื่อกี้นี่ผมหลอนกล่องจริง อันนี้รับรอง <laughs> ไอ้รับ รับเรื่อง รับรอง รับ รับรองอะไรล่ะ จะรับรองเหรอครับ โอกาสชุบชีวิตพิเศษ ขอบคุณครับ เอ๊ะ ต้องมีอีกดิ หาคนก่อน นี่เจอแล้ว มันหนีทางนู้น เอาละ ได้เวลาแล้ว อีโยคิเจน เราเป็นฝ่ายชนะครับ อีกสี่สิบสามวิ อดทนเอา จะมีอะไรอีกไหมนะ อัพคอนได้นะ อัพคอนไหม โอเค อัพคอนมาละ สไนช่างมันเถอะ อ่า เสียงดูดีขึ้นนะ เสียงดูดีขึ้นมากเลยอ่ะ ไอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวมันยิงสวน ยิงสวนแรงนะสองตัวเลยเหรอวะ ไหนนะมันนี่ไม่โอ้โหไม่ใช่สองตัวสามสี่ตัวแล้ว ยิงแล้วก็วิ่งคืออะไรพี่ชาย เออ ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา คืออะไรวะกูงง พลังทวยเทพเป็นไง อ๋อใครเข้ามาจะโดนรัศมี อะไรประมาณนี้ใช่ไหม อันตรายแล้ว โอ้โหเหี้ยเอ้ย ใครยิงพวกมันตายวะ เอามันตายเลย เราต้องปานีแม่งละ เก๋าเกินนะมึง ขอ level up พลังเต็มเปี่ยม กระทะสี สวยนี่หว่าเพื่อน มีอะไรอีกไหม นี่ค้อนสีสวยกว่าเดิม รู้สึกว่าจะเลเวลตันแล้วนะครับ มีอะไรประมาณนี้แหละ เจอข้างหน้าตัวหนึ่ง มันตั้งไอ้นี่ได้ชัดเจนคน ซูเปอร์เอ็กเคล นี่ ใช้ได้น้องชาย คนแน่นอนนะมันตั้งอันนี้ได้คนแน่นอน ไม่มีคำว่าอย่างอื่นหรอก แมลงป่องนี่วะ ไม่ใช่แมลงป่องนี่อะไรแมลงผึ้งเออเจอแล้วตัวนึง ตัวสุดท้ายขอมันๆหน่อย อาจจะลองพิสูจน์ดูว่ามันจะเจอเราไหม นะครับ พี่มันวิ่งลงมานะ แต่ไม่รู้มันจะมาหาเราหรือเปล่า กูว่ามาหาเราอ่ะ เอ้ยกูว่ามาหาเราอ่ะ มึงรู้ได้ยังไงก่อน เอาเลยแมลงปองไม่ใช่แมลงปอง ผึ้ง เออ โดนเต็ม อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย กูจะจัดการมึงด้วยพลังเวท ไสยศาสตร์มนต์ดำ เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยมันใช้อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย สรุปแล้วเป็นคนเหรอเนี่ย ถ้าเป็นบอทมันคงวิ่งให้กูละ กูจะจัดการมึงด้วยไสยเวทมนต์ดำยังไงล่ะ โดนมันจัดการซะเอง อันนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์อันต่อไปนะ เออ จะว่าไปกูไม่ได้เล่นเสียงเลยนี่หว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย สำเร็จที่ว่าเนี่ย โอ้ได้ได้เพื่อนมา โอเค บริการการมือ <laughs> ผมไม่ได้เล่นเสียงเลยว่ะ มาฟังก่อน
死にたくない。ワクワク。勝つぞ。人の頭バカすか殴りやがって。ベストフレンド。
โอเค เดี๋ยวเลยมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเล่นใหม่นะครับ นะ คงต้องพักไปก่อน สี่วีสี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนเดิมเพียบไปแค่มี พลังไสยเวทที่ผมเล่นให้ดูนั่นแหละเข้ามา เข้ามาบางอันนะครับ ซื้อบางอันแค่นั้นเองนะครับ โอเค พาร์ทนี้มานี่แหละนะ จบแล้ว เราแค่ต้องฟาร์มเอาชุด เอาฟาร์มเอาชุดนี้ให้ได้ นะครับ <laughs> กูบอกเลยแม่งเล่นทุกเล่น เล่นยาวไปแล้ว สุดยอดเลยครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ